ความตั้งใจของพี่ พี่อยากให้น้องรู้ตัวเองตอนนี้ว่าเราเหมาะกับรอบไหน ตอนประกาศอะมันมองไม่ออก พี่เลยให้ทีมทำตัวนี้มาให้ พี่น็อต TCASter นะครับ ขอแนะนำตัวนิดนึง พี่เนี่ยจะเอาจุดเด่นของพี่คือความสามารถในการสรุปใจความสำคัญ แล้วก็เอามาพูดให้น้องเข้าใจเป็นแบบความกระชับความสั้น เมื่อวานกรีดเทควันโดหนักมาก วันนี้เสียงแหบขออภัย
ก็คือเป็นหน้าที่รับผิดชอบของพี่เนาะใน part ของโควต้านะครับ part ของโควต้ามขอนแก่นนะครับมมหาสารคาม แล้วก็มเทคโนโลยีสุรนารี เดี๋ยวมีอยู่มหนึ่งในสามมเนี่ยที่เปิดรับสมัครก่อนเดือนธันวาด้วย
คณะวิจิตรศิลป์จะมีการสอบเอ่อทัศนศิลป์วาดเส้นออกแบบปฏิบัติการอย่างนี้นิติก็จะมีความรู้ด้านนิติศาสตร์นะครับจริงๆแม่ฟ้าหลวงอะคือขอเมานิดนึงว่าคือเขาเก่งภาษากันจริงๆนะคนที่เรียนแม่ฟ้าหลวงนี่คือสายภาษาคือแม่นยิ่งจีนนะคือแบบเบอร์หนึ่ง
อันเนี้ยมีอยู่คณะหนึ่งติด top หนึ่งผู้ที่มีจำนวนผู้สมัครมากที่สุดคณะพยาบาลนะครับคณะพยาบาลมบูนี่คือแบบโอ้โหน้องแบบน้องปีก่อนๆนี่ยิ่งกว่าเป็นซอมบี้อะนะครับ
อืม
น้องๆมีอุปกรณ์ครบครันสำหรับทุกคนย้ำนะคะว่าทุกคนกล้องจุลทรรศน์หนึ่งตัวต่อน้องหนึ่งคนคือไม่ต้องรอไม่ต้องจองคิวอะไรใดๆทั้งสิ้นต่อไปจะเป็นศูนย์กีฬาสุขภาพนะคะมีหมดทุกอย่างไม่ว่าน้องอยากเล่นอะไรว่ายน้ำฟุตบอลมีกอล์ฟมีเทนนิสมีสปามีหมดทุกอย่าง
ว่าอะไรรักมีสนามเทนนิสและมีกอล์ฟจริงเหรอแล้ว inner คือการแบบเรียนเสร็จแกแกไปตีกอล์ฟกัน
ใช่พี่พี่เองก็เรียนเรียนเรียนเสรีกอล์ฟเหมือนกันก็มีมีตีกอล์ฟตอนเช้าแบบหมอกลงพอดีแบบฟินมาก
Oh my god ฟินเวอร์แล้วก็มีน้องเขียนแบบว่าพูดขนาดนี้เปลี่ยนใจอยากเรียนว่าอะไรรักแล้ว
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่พัมนะครับมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับชั้นปีที่สองนะครับพี่นะครับก็ <laughs> ฉบับคนขี้เกียจนิดนึงนะครับพี่ก็เน้นเนื้อหาที่ตัวเองถนัดเราก็จะแบบมีความรู้ตัวนั้นเยอะขึ้นแต่ถ้าเราแบบอ่านสลับไปสลับมาน้องก็อาจจะแบบว่าจากได้เนื้อหานั้นๆน้องก็อาจจะไม่ได้เลย
พี่พับคือพี่พับคะคือตอนนี้น้องเริ่มจะไม่ถามแล้วนะคะว่าพี่พับเนี่ยเออเรียนเตรียมตัวยังไงน้องถามว่าพี่พับโสดหรือเปล่านะคะคือต้องบอกเด็กๆใจเย็นนะคะทุกคนใจเย็นเนาะใจเย็นก่อน
อ่า
อ่ะขึ้นมาพอดีเลยฝากอะไรถึงน้องๆมัธยมหน่อยค่ะเนี่ยน้องๆที่ฟังอยู่
บางครั้งเราถึงแม้ว่าเราเราล้มไปแต่ว่าวันข้างหน้าเราก็ค่อยลุกขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ ให้ feel ประมาณแบบ it's okay to not be okay อะครับ
Be yourself whatever they say นะคะจงเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามคือให้น้องเชื่อมั่นในตัวเองเนาะเพราะสุดท้ายแล้วมันคืออนาคตของตัวเอง
ว่าพี่เรียนวิชาเอกสังคมใช่ไหมคะ พี่ก็จะฝากเกี่ยวกับโยคาเวชัยเตภูรินะคะ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝนค่ะ พี่ไอ
<laughs>
ไม่ว่าน้องจะทำอะไรนะคะ น้องต้องฝึกฝนค่ะ น้องถึงจะมีความรู้ค่ะ และก็สุดท้ายนี้นะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ พี่อยากฝากน้องๆว่า ถ้าน้องเหนื่อยให้หยุดพักแต่ว่าถ้าน้องอยากเจอคนน่ารักให้มามองทักษิณค่ะ
กดติดตามให้หน่อยนะนะครับ ก็คือเอ่อ TCASter Official คู่หูสอบติดมหาชัย ไม่คิดทำไมว่าไกล หอบความรักไว้ดีกว่า ไม่มีทีมงานคนไหนห้ามเลยเหรอคะ?